จากความรู้สึกเลยนะคะ top 3แต่ถ้าหวังแบบจากใจลึกๆเลยนะคะ ที่วาง passion ให้ตัวเองทุกๆคืนเลย เหมือนจะมงแรกค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันอำนวยค่ะ ด้วยความที่ปีนี้เป็นปี 2025 และเราก็เกิดวันที่ 25 แล้วเราก็เป็นนางงามคนแรกที่เป็น 4B ก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่า beauty queen เราก็เลยรู้สึกว่าแล้วปีนี้เราเป็นเจ้าภาพด้วย จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามงแรกเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ทุกๆคนมีโอกาส เช่นเดียวกันประเทศไทยเราก็มีโอกาส จากใจจริง ๆ เราก็รู้ว่าสู้ยากค่ะ อาจจะด้วยอะไรหลายหลากหลายอย่างความ international ภาษามันก็ควรที่ต้องได้บ้างแบบพอใช้ได้ไหมคะ แต่ก็จะสู้ค่ะ คิดว่าดีกว่าตอนประกวดแกรนด์ไทยแลนด์ด้วยซ้ำตอนแกรนด์ไทยแลนด์พูดกับตัวเองว่า โอ๊ยอย่าเหนื่อยนะ อย่าเหนื่อยนะคำเหล่านี้บางทีถ้าเราพูดมันบ่อยๆมันจะแอบตกตะกอนอยู่ในใจเรา เปลี่ยนจากคำว่าเหนื่อยเป็นกชเบลเท่ากับสู้เท่านั้น
เอ๊หลังชนฝาเนาะ
หลังชนฝาค่ะ